ต้นฉบับคลิปจากเซโนศูนย์ให้เสียงพากย์ไทยโดยคุณอันโด
แผนที่นี่มันดูยังไงวะเนี่ยแม่งดูไม่รู้เรื่องเลยเฮ้ยเอ้ยจ้องนานๆแล้วตาเสียสงสัยต้องหาแว่นมาใส่แล้วหรอมั้งเนี่ย นี่เรายืนจ้องไอ้แผนที่โง่มาเกือบชั่วโมงแล้วนะเว้ยสรุปแล้วเรามาทำหาอะไรที่นี่วะเนี่ยมายืนจ้องแผนที่โง่ๆหรือมาฆ่าคน
นี่แกมองเห็นแผนที่ด้วยเหรอทำไมฉันมองไม่เห็น
โอ้ยโง่หัวจะปวดก็มึงเสือกใส่แว่นตาดำทำไมเราเอามานี่กูจะสอนมึงดูแผนที่เราอยู่ตรงนี้แต่เป้าหมายเรามันอยู่ไหน
ฉันไม่รู้หรอกเรื่องนั้นฉันเองก็นึกว่านายรู้นี่หว่า
แล้วกูจะไปรู้ได้ไงนี่มันไม่ใช่ภารกิจกู
แล้วกูจะเรียกมึงออกมาทำไมถ้ามึงไม่รู้ทางเนี่ยฮะ
อ้าวนี่มึงไม่ได้เรียกกูออกมาเพราะอยากให้กูช่วยถล่มที่นี่หรอกเหรอวะ
ของแค่นั้นทำเองได้เว้ย
ชนะชนะจังหวะนี้แหละมันกำลังเผลอโอ้โหแกกล้าหันหลังให้ดีโอผู้นี้เหรอไปละจ้าหวังว่าจะไม่เห็นกูนะไม่เอากูไม่กล้ากูไม่สู้คนเฮ้ย ค่อยๆเอ๊ะติดอะไรทำไมติดเอ๊ะติดอะไรวะติดอะไรวะเอ้ยให้ปิด เฮ้ยมันมาแล้วเฮียอะไรไงไม่หยุดไม่ได้ปล่อยจะทำอะไรผมเลยไม่ โอ้ยกูเป็นหมูสามชั้นเตรียมแร่เลย
เอาล่ะไอ้โมงเบอร์ผู้ดีสองคนอย่างกูมีอะไรจะถามนิดหน่อย
ลำแสงทำลายสายตานี่
เยี่ยมแบบนี้ค่อยคุยง่ายหน่อยเอาละบอกมา
ที่กลับมาเป็นร่างคนตัวจริงเขายังอยู่เยอรมัน
มึงพูดอะไรนะหยุดเดี๋ยวนี้เลยนะแค่นายกก็เสียงพอแล้วมึงลอกกษัตริย์เลยเหรอ
กูว่ามันอยู่ในนั้นวะ
ในห้องนักเย็ดน่ะเหรอเอาได้ไปดูกันเถอะ
จัดไปแล้วไอ้หานั่นเป็นอะไรนอนดิ้นเป็นสันนิบาตเลยไอ้โง่
ระวังตัวให้ดีล่ะแดงไอ้หมอนั่นที่เรามาตามหามันมีชื่อว่ามิสเตอร์ไวท์
มิสเตอร์ไวท์เหรอชื่อแม่งโคตรตลกเลย
ใช่แต่ฉายามันคือ7คนโฉดโคตรนักเย็ดเลยนะเปิดประตูยังไงวะสแกนตรงนี้เหรอเอานี่
กำลังตรวจสอบข้อมูล
ว่าแต่ไอ้เรื่องนั้นมันจริงหรือเปล่าเรื่องที่ว่าคนที่กลับมาจากเยอรมันเป็นร่างโคลนอะ
ไม่เอาแดงไม่เล่นมุกนี้
ข้อมูลถูกต้องกรุณาตอบคำถามเพื่อยืนยันตัวตน
คำถามมันเขียนว่ามึงคิดว่าคนคนนั้นจะเป็นนายกต่ออีกกี่ปีวะ
ชอบจริงนะมึงเรื่องใกล้คุกเนี่ยอีก1 ปีอ่ะ
โบพิจาไอหัวร้อน
กวนตีนแล้วนะมึงจะเปิดให้กูดีๆไหม
อุ้ยตายระบบถูกต้องผ่านจ้า
ทำแบบนี้แต่แรกก็จบมึงคิดว่ามันจะมีกับดักไหม
ไม่รู้ว่ะแต่เดี๋ยวกูทะลุกำแพงไปดูก่อนแล้วกัน
ทะลุกำแพงใครเขาใช้วาร์ปแบบนี้เว้ยกูว่าแล้วต้องเป็นกับดัก
ว่าไงเจ้าสองหัวโปก
ใครแซวหัวกู
ห่างกันไปเดี๋ยวไม่ได้ยินเดี๋ยวกูขยับมิติเข้ามาใกล้ๆแล้วกันนะแกสองคนคงเป็นคู่หูขวางนรก Red and Blue สิท่า
ไอหมอนี่น่ะเหรอมิสเตอร์ไวท์
ถูกต้องกูนี่แหละมิสเตอร์ไวท์และให้เดานะแกสองคนคงมีภารกิจให้พาฉันกลับไปละสิ
ดูท่าไม่น่าไหวว่ะเลส
คิดเหมือนกัน
งั้นกลับก่อนนะดูท่าคงไม่น่าไหวเดี๋ยวไปเรียกอาจารย์ให้มาเองเลย
ไว้เจอกันใหม่นะมิสเตอร์ไวท์
ไม่ไว้แกมาพังบ้านของฉันแล้วแกคิดว่าจะกลับไปได้ง่ายๆแล้วไอ้โง่แกน่ะชะตาขาดไปแล้วย่า
ไอ้หมอนั่นมันไปไหนแล้ว
dropkick ไอ้แม่เยอะนี่
เปรี้ยวนั่นละมึงมันนี่มากูจะชกหน้าหายโง่เลยย่าตายซะมิสเตอร์ไวท์ย่า
โอ้ย
ย่า
แกมันอ่อนหัดเลสย่า
เอ้ยมึงแซวหัวกูมึงตายมึงตาย
ปล่อยสิวะนี่จิ้มตาแม่ง
ไอ้ขี้โกง
อาชา ฮีเฮ้ย
จังหวะนี้ละได้เยอะ
ควายตัวเมียออกลูกก็เป็นตัวเมีย
เนี่ยเนี่ย
อยู่มาตั้งนานออกลูกออกหลานก็เป็นตัวเมียหนังสือดราก้อนบอลภาค GTX YZ โคตรสนุกเลยเอ๊ะ
โอ้ย ไอ้เปรตเอ้ยโอ้ย โกจัดมึงยา โอ้
จ้าจ้าย่าย่านี่ล็อกกูลาศอกหลังแม่งนี่ฮะ
ย่ายี่ย่าโอ้ย ไรเดอร์คิก
กระจอกนะย่าเนื้อ
จระเข้ฟาดหางย่า
เฮ้ย ไอพวกหมาโมดีทรอยสมาร์ย่าย่า
เสร็จกูละจังหวะนี้เอ้ย
ไอหมาหลอบกัดเฮ้ยไม่ได้ผลหรอกย่าย่าอันถึงเวลาจบเกมแล้วเลดจงรับท่าไม้ตายของฉันไปซะหมัดเคลี้ยงควายย่า
ก็ไม่เห็นเป็นอะไรนี่หว่าเฮ้ยนี่มันเอื้อ
ปิดเกมกันสักทีแบล็กซูมแพ็กย่าเหลือแค่แกคนเดียวแล้วบรเข้าลอย
เข้ามา
เจอซองสั้นหน่อยนี่นี่นี่
หน่อยบาทาตอกส้นย่าหน่อยแน่รับนี่ไปสไนล่องตูดย่าถ้าไม้ตายแกคุณดาวอยู่ที่ท่างั้นรับนี่ไปดาบแบ็กสกรีนย่าย่าเฮ้ยย่าเฮ้ย
น้อยนี่ย่า หน้าสั่นเลยกู โอ้ยนี่มึงหยิบฉากมาฟาดกูเลยละฉันหมดความอดทนแล้วแกบังคับให้ฉันต้องใช้ท่าไม้ตายนั่นเองนะ
แน่จริงก็มาเลยฉันไม่กลัวย่า
ได้สิวะ
ก่อนนั้นรับไปบาทาล่องตูดนี่
จบเกมสักทีบรนี่แหละท่าไม้ตายที่ฉันใช้ทำลายล้างเผ่าพันธุ์ไดโนเสาร์เมื่อ10 ล้านปีก่อนรับไป combo ที่1 Ultimate RPG โอปรีสกายไฟเดอร์ยา ฉันจะส่งแกไปนอกโลกด้วยท่านี้แหละไปเลย
ไม่
แกมันก็แค่ภัยพิบัติระดับโลกส่วนฉันคือภัยพิบัติระดับอวกาศเว้ย
หยุดนะมิสเตอร์ไวท์แกจะทำลายล้างโลกเหรอ
แม่ข้าวเที่ยงนี่อร่อยจริงๆฮะนั่นมันแสงอะไรวะนะฮะนั่นมันลำแสงแห่งการทำลายล้างนี่มันเคยเกิดขึ้นมา10 ล้านปีก่อนไม่จริงนะหรือว่าหลบเร็ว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  อ๋อนี่กูอยู่ที่ไหนวะเนี่ยแล้วกูกำลังจะไปไหนฮะนี่มัน ดวงจันทร์เหรอไม่ หยุดนะ เตรียมตัวรับ combo ที่2ในการทำลายโลกซะบรู
Mayday Mayday อีก10 นาทีเราจะเริ่มลงจอดยานประหลัดขิกของเราแล้ว คุ้มค่ามากกับงบประมาณประมาณพันกว่าล้านของประเทศไทย ในที่สุดคนไทยก็มาถึงดวงจันทร์จนได้ นี่คือความภูมิใจและความสำเร็จของชาติไทยที่แปะธงชาติอเมริกาทับกูก็ไม่รู้ว่าทำไมสงสัยไปซื้อมือสองมา ในที่สุดก็มาถึงดวงจันทร์จนได้ ฉันเป็นคนไทยคนแรกที่มาถึงดวงจันทร์จนได้ ถึงจะซื้อยานมือสองกับชุดมือสองมาจากอเมริกาก็เถอะ ในที่สุดกูถึงดวงจันทร์แล้ว อีกก้าวเดียวอะไรวะน่ะ นั่นมันแสงอะไรวะน่าสว่างจ้าจนปวดตาไปหมดเลย โอ๊ย
ขอบคุณที่ช่วยรับผมไว้นะครับถึงกูไม่รู้มึงเป็นใครก็เถอะโอ้ยดินเป็นสันนิบาตเลยนั่นก็นั่นมันอะไรวะนั่นนะเตรียมตัวซะ bro หาฝน RPG อุกกาบาตถล่มโลก <laughs> Hero Landing เนี่ย ขอจุดบุหรี่สูบสักหน่อย เอาละ checkmate ไอหมอนั่นมันใช้ท่าทำลายล้างโลกอีกแล้ว คิดว่าจบแล้วนะสิแต่ยังรับไปซะ combo สุดท้ายของการทำลายล้างโลกจงดูและปลาบปลื้มซะเถอะ Rising Ultimate Meteor Black Bomber ยา
โอ้หัวกูโอ้ยโอ้ยโอ้โหหัวกูโอ้ยหัวไถเป็นไม้ม็อบเลยกูโอ้ยอคอหัก
แล้วจบด้วย Infinite Punch
อะเฮือ